ค่ะ
ครับก็สวัสดีครับเนาะครับก็นี่ก็พาไปขุดกล้วยไม้เนาะครับเนาะ
ขุดกล้วย ขุดกล้วยก้อนขุดกล้วยลูกกล้วยไปขาย
ครับขุดหลบกล้วยไปขายเนาะครับเนาะ
กล้วยไปส่งเพิ่นเพิ่นสั่ง
ครับมีคนสั่งลูกกล้วยมาเนาะครับเนาะก็
หาโตเลย
สิบห้าต้นเนาะครับเนาะก็จะไปขุดเนาะครับเนาะ
ขุดไอ้
ครับหมดหลายครับ
ฝากเพิ่นอยู่ก็แต่ว่าไป
ครับ
บ้านต้นนี้วันนึง มันหลาย เดี๋ยวไปถึงว่าลบล้มเอาไปก่อน
ครับตัวนี้ก็ขุดไว้อยู่แล้วครับ นี่ต้องขุดไว้อยู่แล้ว ตรงสิบห้าต้นเนาะครับเนาะ ลูกกล้วยเนาะครับเนาะหลายๆนะครับเนาะ
เออขายผลละลอยว่าไป
ครับ เนาะ
เขาไปบ่ได้เขาปล่อยเลยคนไม่เขาก็
ครับก็ตามเบิ่งเลยเนาะครับเนาะ
มันหนักมากอะตัวใหญ่มันหนัก
ครับตัดต้นใหญ่ก็นักครับต้องตัดต้นน้อยๆไปเนาะครับเนาะ
ขาตั้งขา
ครับ ไปเบิ่งครับ ขอเบิ่งกันขุดเนาะครับเนาะ
แค่การพูดมันด้วยการพูดว่าไป
มา ครับ
การพูดกล้วยปลูกกล้วย
ลมก็จะแห้งๆเนี่ยเนาะครับเนาะ
ว่าไปสิ
ลมก็จะแห้งๆเนี่ยครับ ครับลมก็จะแห้งๆเนี่ยเนาะครับเนาะ
กล้วยละ
ลมก็จะแห้งๆนะครับ
ยัง
ครับก็มีคนสั่งมานะครับเอาลูกกล้วย
เอายี่สิบละหายแค่สิบห้าก่อน
ทับทิมสยามนะครับเนาะ
ที่สยาม
ให้สิบห้าต้นนะครับเนาะ
คน ที่สยามที่ไหน จะหักนะจ๊ะ
ออกมาแล้ว
จะหักนะจ๊ะ คุณยาย
นะครับเนาะ โอ้ขุด ลมมันแห้งครับ
ลมแห้งลมแห้ง
ลมมัน ลมแห้งครับ
แห้งก็บ่ได้ลมเดี๋ยวลม
ครับก็งัดงัดงัดครับ งัดขึ้นมาเนาะครับเนาะนี่นะครับเนาะ งัดขึ้นมาครับ นี่ครับก็ได้แล้วครับ นี่ เห็นนะครับเนาะก็ได้แล้วนะครับเนาะ
แบบนึงแหละ
ครับก็ได้มาต้นหนึ่งแล้วนะครับเนาะ
หลายหลาย หนาผม
ครับลูกมันหลายเนาะครับเนาะลูกกล้วยมันหลายโพดครับ
แต่เจอไม่ได้ทำอย่างแข็งแรงดีหรอก ต้องเป็น อันนั้นสั่งโซ่มัน เขาไปไปไปสั่งโซ่
ครับเนาะ
ไม่เต็มเหลืองนะ
ตัด
แต่มันรู้
ครับลมมาก็แห้งๆเนาะครับมื้อนี้ครับ นี่ครับก็ได้มา ได้นะลูกกล้วยหน่อย ครับงัดออกมานะครับ นี่นะครับ ครับก็ต้องระวังแน่เนาะครับเนาะ
ตัดบ่ได้
นี่ครับงัดออกมาครับ ได้ป่ะเนาะครับ
ติดกันเลย
มันติดกันครับ นี่ครับก็ได้ออกมาแล้วครับ นี่เนาะครับเนาะก็ได้ออกมาแล้วครับ อีกต้นหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับ เครื่องครับ ผมใหม่คือเก่านะครับเนาะ
ผมดีก่อน
ผมใหม่คือเก่า
เพื่อเรากับผมที่เขา ผมมา
นะครับเนาะ
ดูมันดู เดี๋ยวโอ้ยสวยนะเขาต้องเอาละ เขาไปเกลือเขียว
นะครับก็มีกล้วย สีเขียวมาผสมน้ำนะครับเนาะต้นนี้เนาะครับเนาะ สีเขียวมาผสมน้ำ ครับไปเบิ่งต่อครับ ไปเบิ่งต่อนะครับเนาะโหครับลมมันแห้งนะครับเนาะ
มันได้ก็ถูกว่ามันได้ที่เอ็ดว่ามันได้ที่เอ็ดได้ที่สองที่สาม สี่หาเนี่ยสองลูกก็ทำจะไปเด้อ
ครับครับก็ยังอยู่ สองต้นเนาะครับเนาะ ครับก็ผ่านหน่อย ครับก็ยังหลายอยู่นะครับเนาะ
เอา
ก็มีก่อยเขียวอีก นะครับเนาะขุดบ่ได้ครับ ก่อยเขียวอีก
แม่ที่ได้มาที่เสียเรานะ มันก็ทุกกันเลยค่ะ คุณก็จะเอาหยาบ
นี่ครับก็ก่อยเขียว
เอาหยาบเลยเนาะ
อ่า
ผู้เดี๋ยวมันตายมาดิมาเถอะ
นะครับก็จะไปเบิ่งไหมครับเบิ่งครับ เสียรักมึงนึง ไปเบิ่งต่อครับมือมือครับ
ตัว
นะครับก็ต้องหาครับนี่ลูกสองแล้วครับ
ตัวมันแต่อะไร อยู่ตัวที่ว่าตั้งทีละ
จะมาหาเบิ่งเนาะครับเนาะ
อืมอยู่บ้านเขาได้อยู่ดอก แม่แม่แม่บ้านนี่ มาเรื่องหลายนะ มันนั่นแต่ใหญ่ซ้ำนี่มันก็ใหญ่แห้ง มันถากช่วงนี้มันโอ้ยจะเป็นอยู่นั่นนี่เอาตัวนี้ดีกว่า ยังยังอยู่สองลูก แต่ยังไม่ก็ขาดนั่นเรื่องนั่นสิ เอาตัวนี้ละเอาตัวนี้ละเอาตัวนี้เลย
ครับเนาะก็เอาตัวนี้เลยเนาะครับเนาะ
มันยังสองอันก็พอดีเลยล่ะสองอันเลย
สองอันเนาะครับ
มันยังต้น
สองต้นเลยครับ
ที่ผ่านไปหาคนดู
สองต้นเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็ขุดขุดไปเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะก็เบิ่งครับ นี่
ก่อน ไม่อยากไม่อยากไม่เลยมาก่อน เรียกเขาก่อน เรียกเขาเดี๋ยวมัน
ครับก็ขุดก็ต้องระวังครับ
คือขาดอีกที รับถึงรับขาดตอน คือขาดในข้างนอกเลย โอ้โหยาก
ก็ต้องระวังเนาะครับ
ก็อยากได้หมวกทำไม โอ้ตาลมโผ
เราก็ถอดหมวกเลยเนาะครับเนาะ
อืม อยากคุณไม่แห้งคุณก็ได้หรอก เดี๋ยวป่ามึงเอาไปด้วย ฟางหมูคุดเบิกฟาง
นี่ครับขุด
อืม ขาดบ่
นี่ครับก็ได้มาแล้วครับงามแฮงครับ
สวยนะ สวยงามสวยงามจริงๆเดี๋ยวถอยไปสิ
นี่ครับก็ได้มาแล้วครับ
ไม่งามจริงๆเลย
นี่ครับก็ได้ไปแล้วครับนี่ ครับสวยๆเนาะครับเนาะ
ไปพอมากเลย
ขุดต้นที่
มาแล้วว่าแม่พาไปมาพัก
ขุด ต้นที่สองนะครับเนาะ
ตัวที่สองตัวที่สามก็ว่าไปสิ
ครับเนาะ
ไปเออนับไปสิล่ะ นับตัวที่สามเราตัวที่สี่ใช่ไหม ก็พุดนะเราก็จะเอาตัวนั้น
ครับก็ต้องเอาตามเสียม
ต้นไม้ก็ตายตัวขุดไหลเลยแบบ ต้นมันไอ้ต้นขุด
นะครับตัวนี้ก็ขุดไว้ขุดมาแล้วเนาะครับเนาะตัวนี้
เดี๋ยวแต่จับต้นมันใส่เท่านั้น
ขุดมาแล้วครับ
มันจะจะหูว่าจะหลักคอมันอีกที
นี่
แม่พูดไว้ที่แม่ขาวว่าสั่นก็บอกไปที่มันก็ไปเวลามันตามสอมา แม่ตักขึ้นมาพักแม่ก็มาเก็บไปคิดก่อน
นะครับเนาะก็ขุด
บอกเราข่าวน้ำมันขยะ เดี๋ยวแต่จะต้องของเขาไป แต่ป้ากล้วยจะเป็นเก็บที่สิได้โอ้ เก็บตัวใหญ่ผม แต่ขาขึ้นเนี่ย
หลุดออกมาแล้วครับ
พอแล้วจ้ะเฮ้ย
ครับก็หลุดออกมาแล้วครับ
สวยสวย โอ้ยสวย
นี่ครับ แล้วก็ต้องถมน้ำเนาะครับเนาะ
ตายแล้ว
เราต้องถมน้ำนี่
ออกไหม
นะครับให้มันออกไม่ มาเนาะครับเนาะ
จับมาหมดเลยนี่มาหมดอ่ะถอยไป
นี่ครับก็ ขุดมาได้เนาะครับเนาะ
มา
นี่ครับ
ตัวที่สี่
นี่ขุดมาได้
ที่หาเนี่ยนับไป
นะครับเนาะขุดมาได้คนละสองต้น นะครับขุดมาได้ก็รวมๆจากต้นครับ
ยี่ห้า
สิบห้าต้นเนาะครับเนาะ ก็รวมๆแล้วเนาะครับสิบห้าต้นจะยกขึ้นไปเนาะครับเนาะ
ถ่ายมาเลย มันจะไม่เลยเยี่ยมมาจะเอาไปบ้าน
ครับเตรียมก็จะเอาไปบ้านนี่ครับก็ได้ เนาะก็ยกใส่นะครับ นี่ครับ ก็มือหนึ่งจับของนะครับเนาะ ครับกระมังเนาะครับสิบห้าต้นเนาะครับเนาะ ครับสิบห้าต้นครับ
มันเวลาลงมันมันได้
ครับลองกับลงดีๆเนาะครับเนาะ
ตอนนั้นคือมาพัก
นี่ครับ ผมก็จะยกไปเนาะครับเนาะ ครับก็ ครับก็ยกมาแล้วครับ สามหนอแล้วครับ นี่ครับ สามต้นครับ สุดท้ายก็ตั้งไปแล้วครับ นี่ครับก็เรียงดีๆครับ ครับ นี่ครับก็จะไปเอาน้ำมาหดเนาะครับเนาะ
ตั้งให้เขาเสมอ
ครับตั้งดีๆก่อนเนาะครับเนาะแล้วน้ำมาหด ครับก็ มีคนสั่งมานะครับเนาะสิบครับก็ได้สิบห้าต้นครับขุดมาสิบห้าต้นครับ ครับก็ก็จะเอาน้ำมาหดเนาะครับเนาะ จะเอาน้ำมาหดมันเนาะครับเนาะ
ให้เขาซุ่มไว้ก่อนแล้วมื้ออื่นจะไปฝาก
อื่นก็จะเอาไปฝากเนาะครับเนาะ
ฝากคน
เอาน้ำหดจะสีแล้วนะครับเนาะ
เขาก็ลง ลงเขาก็ละมังหัวเนาะ
ครับ ตั้งไม้เนาะครับเนาะ
ตั้งสวยๆ จ้ะ
ครับก็เอาอีกเนาะครับเนาะมาใส่ อีกครับ ก็น้ำยังบ่เปียกแห้งเนาะครับเนาะ นะครับก็เอาน้ำมาจากแท็งเลยเนาะครับเนาะเปิดเป็นแท็งไว้เลยครับน้ำ
เดี๋ยวน้ำจะแข็ง
นี่ครับ
รดน้ำมัน
ต้นน้ำ
เขาสดชื่นนะ เขาซึม แค่นี้แหละ
นะครับก็ครับ ก็ก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ก็คลิปนี้ครับอย่าลืมครับฝากกด ติดตามครับกดแชร์และกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในทำคลิปต่อไปนะครับเนาะก็คลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แต่เบิ่งแก้ต่ำต่อไป
ครับก็
ขายกล้วยต่อไป
รอเบิ่งต่อไปเนาะครับเนาะ